ขั้นตอนแรก ตำพริก กระเทียม และตะไคร้หั่นซอยให้ละเอียด และให้เข้ากัน หลังจากตำละเอียดแล้วใส่ กะปิ เล็กน้อยลงไป ตำต่อ ให้ละเอียด จากนั้นตั้งกระทะไฟกลางค่อนข้างแรงใส่น้ำมันลงไปให้กระทะร้อน พอกระทะร้อนแล้ว ใส่เครื่องแกงที่เราตำตะกี้นี้ลงไปผัดเลยจ้า ผัดให้สุกพอประมาณ จากนั้นใส่ไก่ลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วผัดไก่เลยจ้า ผัดไก่ให้ คลุกเคล้าเข้าเครื่อง จากนั้นนะจ๊ะใช้น้ำล้างครกเทน้ำล้างครกลงไปผัดต่อเลยจ้ะ เสร็จแล้วเตรียมใส่เครื่องปรุงเลยจ้า ใส่น้ำตาลลงไป ใส่ผงชูรสลงไป ใส่ซอสหอยนางรมจ้า ใส่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวไม่ต้องใส่เยอะนะจ๊ะ เสร็จแล้วใส่พริกอ่อนลงไปจ้า เอาผัดทุกอย่างให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เครื่องทุกอย่างเข้ากันเลยจ้า เสร็จแล้วก็รอเดือดนะจ้า นี่เดือดปุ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 ดเลย กลิ่นหอมยั่วยวนมาก หลังจากนั้นพอเริ่มสุกใส่ใบมะกรูดอ่อนลงไปเลย แล้วก็ผัดใบมะกรูดอ่อนให้สุกเล็กน้อยนะจ๊ะ หอมน่าทานมาก พอเสร็จเรียบร้อยเทใส่จานเตรียมเสิร์ฟเลยจ้า และนี่นะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อย ไก่ผัดตะไคร้ของครัวนายกต้อม อ้าว มากินกันได้เลยจ้า